สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับ ได้ยินข่าวใช่ไหมครับว่า ทางสหรัฐอเมริกาจีนนะครับเกาหลีใต้อังกฤษณเวลานี้เนี่ยพยายามลุมกินโต๊ะ เขมรนะครับลุมกินโต๊ะเนี่ยคือจริงๆความหมายมันก็คือว่าความหมายสำหรับข่าวนี้นะครับก็คือว่า จะรุมในเรื่องของอาชญากรรมไซเบอร์สแกมเมอร์แล้วก็การค้ามนุษย์ที่กัมพูชาเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในโลกณเวลานี้นะทั้งแบบโอ้โหเป็นตลาดมืดอะไรของเขาก็แล้วแต่นะครับเป็นสังคมอันมืดมนสังคมอัน dark สุดๆของโลกอ่ะแล้วก็เป็นแหล่งหลอกลวงแบบ สร้างความเสียหายไปทั่วโลกจริงๆนะครับทุกชาติทุกระดับเนี่ยเจอกับปัญหานี้หมดเลยทีนี้มีอีกชาติหนึ่งครับโผล่มาแล้วก็บอกว่าจะขอให้ความร่วมมือเต็มที่ถ้าเกิดว่ามีใครขอความร่วมมือมานั่นก็คือประเทศเวียดนามนั่นเองนะครับประเทศเวียดนามเป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ได้มีความสัมพันธ์อันดีกับกัมพูชาแต่พอในเรื่องของสแกมเมอร์ หรือว่าในเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยเวียดนามนะครับไม่เอาด้วยครับเวียดนามบอกว่าขอทำงานร่วมกับไทยร่วมกับเกาหลีใต้แล้วก็ชาติอื่นๆที่จะมาลงขันเอาทัวร์ลงกัมพูชาเดี๋ยวเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมจะพาไปดูพร้อมทั้งกับน้องอันอันสาวเวียดนามจะมาพูดอะไรให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยครับ ข่าวนี้นะครับเราไปดูในส่วนของเวียดนามนะครับเขาบอกว่าเวียดนามน่าจะมีการผลักดันให้ประเทศคู่มือตั้งกลไกแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ในกัมพูชานะครับกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามได้แถลงว่ากรุงฮานอยกำลังหารือร่วมกับประเทศคู่มิตรหลายประเทศเพื่อจัดตั้งกลไกในการต่อสู้กับเครือข่ายอาชญากรรมออนไลน์ในประเทศกัมพูชารวมทั้งการดำเนินมาตรการคุ้มครองพลเมืองเวียดนามไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของขบวนการเหล่านี้ซึ่งท่าทีของเวียดนามในขณะนี้สอดคล้องกับจุดยืนของประเทศไทยที่ต้องการความร่วมมือในการกวาดล้างเครือข่ายอาชญากรรมภายในกัมพูชาเช่นเดียวกันในระหว่างการแถลงข่าวประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2025 นางฟาร์มถูฮังนะครับโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามเปิดเผยว่ามีพลเมืองเวียดนาม 8 คนถูกควบคุมตัวอยู่ในประเทศกัมพูชาหลังจากทางการได้เปิดปฏิบัติการบุกจับกุมเครือข่ายออนไลน์แห่งหนึ่งในเขตจบาอมเปียวกรุงพนมเปญนะครับเพื่อตอบสนองต่อเหตุการณ์ดังกล่าวนางฟาร์มเนี่ยได้ระบุว่ากระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามได้สั่งให้สถานเอกอัครราชทูตเวียดนามประจำประเทศไทยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็ทำงานประสานงานอย่างใกล้ชิดกับทางกัมพูชาเพื่อดำเนินการส่งตัวพลเมืองเวียดนามเหล่านี้กลับประเทศนอกจากนี้เธอยังเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชารับประกันความปลอดภัยความมั่นคงและก็สภาพความเป็นอยู่ของพลเมืองเวียดนามในประเทศพร้อมเสนอให้ ร่วมมือในการระบุตัวตน แล้วก็จัดทำทะเบียนพลเมืองเวียดนามในกัมพูชาอย่างเป็นทางการด้วยโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของเวียดนามยังกล่าวต่ออีกว่าเวียดนามให้ความสำคัญต่อปัญหาภูมิภาคและร่วมมือกับกัมพูชาในฐานะมิตรประเทศที่ใกล้ชิดเพื่อจัดการกับขบวนการอาชญากรรมออนไลน์ที่กำลังแพร่ระบาดในกัมพูชาในเวลาเดียวกันนะครับเวียดนามยังอยู่ระหว่างการหารือกับประเทศคู่มิตรเพื่อสร้างกลไกที่มีประสิทธิภาพในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ในกัมพูชาอย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ยังไม่มีปฏิกิริยาหรือคำตอบอย่างเป็นทางการจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลกัมพูชาเกี่ยวกับท่าทีของเวียดนามแต่การพบหาระหว่างสมเด็จฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชากับรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมณวิมานสันติภาพสมเด็จฮุนมาเน็ตได้เน้นย้ำว่ากัมพูชาไม่จำเป็นต้องพึ่งพาประเทศเพื่อนบ้านใดให้เข้ามาดำเนินการแทนเพราะกัมพูชามีศักยภาพและขีดความสามารถเพียงพอในการจัดการกับอาชญากรรมรูปแบบนี้ด้วยตัวเองทั้งนี้ปฏิกิริยาของสมเด็จฮุนมาเน็ตเกิดขึ้นหลังจากที่สื่อไทยรายงานว่านายกรัฐมนตรีไทยคนใหม่ซึ่งเพิ่งเข้าได้รับตำแหน่งได้ราวประมาณ1เดือนมีแผนที่จะหารือและประสานกับประธานาธิบดีเกาหลีใต้เพื่อหามาตรการร่วมกันแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์ในกัมพูชาที่เกี่ยวข้องกับเกาหลีใต้จำนวนมากนั่นเองนะครับอันนี้เป็นเนื้อข่าวของทางเขมรนะเขาเป็นคนลงเอาไว้ว่าทางเวียดนามเขาก็คงอยู่ไม่ได้และไม่อดทนแล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่า ชนชาติชาวเวียดนามเขาก็ถูกจับไป8คนเหมือนกันในประเทศกัมพูชา ไปทำงานหลอกลวงล่อลวงอะไรต่างๆแล้วก็มีการทรมานทรกรรมนะครับชาวเวียดนามอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วชาวเวียดนามก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือนะครับทุกๆด้านกับไทยกับเกาหลีใต้กับอังกฤษและสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับพร้อมทั้งจีนด้วยในการที่จะปราบปรามนะครับพวกสแกมเมอร์พวก หลอกลวงออนไลน์พวกการค้ามนุษย์เหล่านี้ด้วยนะครับทีนี้นอกจากนี้นะชาวเวียดนามคนหนึ่งนะครับชื่อน้องอันอันนะโอ้โหน้องเก่งมากนะครับน้องเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เก่งนะครับพูดจาไพเราะมากเพราะอะไรเพราะน้องเขาพูดเป็นภาษาไทยแล้วเขาพูดว่าอะไรล่ะผมจะยังไม่บอกกันแล้วกันให้เพื่อนๆไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันกับน้องอันอันชาวเวียดนามครับ
สวัสดีค่ะพวกพี่เป็นคนไทยพวกพี่รู้หนูเป็นคนมาจากไหนแล้วใช่ไหมคะเพราะว่าวันนี้หนูแต่งตัวเอาใหญ่ค่ะทุกคนและวันนี้หนูอยากบอกว่าเรื่องถ้าเกิดว่าประเทศไทยเขาสอนกรรมกับประเทศกัมพูชา แล้วคนเวียดนามจะยืนยันจะอยู่กับประเทศไหน อันนี้เรื่องไม่ต้องคิดนะคะทุกคนคนเวียดนามเขาจะอยู่ข้างๆกับประเทศไทยค่ะ นี่ทั้งหมดทุกคนเวียดนามรักประเทศไทยมากๆเลยค่ะทุกคนจริงๆแล้วก็จริงๆเขาก็ไม่ชอบประเทศกัมพูชานะคะทุกคนเพราะว่าอยู่ที่กัมพูชานี่ โดนเยอะมาก คนกัมพูชานี่เขาโดนเยอะ แล้วก็มีการล็อกประตูด้วยค่ะทุกคน จริง คนเวียดนาม มัน fighting กับคนกัมพูชาเรื่องการล็อกประตู เขาเป็นคนขายคนเวียดนามอยู่ที่ กัมพูชานี่อันตรายมากๆค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้มีเรื่องคนเกาหลีเขาตายที่กัมพูชาด้วย แล้วตอนนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะประเทศกัมพูชานี่อันตรายมากๆ จริงๆค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้คนเวียดนามนี่ ไม่มั่นใจคนกัมพูชาแล้วก็เขาจะไม่ได้เหมือนแบบ เป็นเพื่อนกับคนกัมพูชาค่ะทุกคน จริงๆหนูเป็นคนรักประเทศไทยมากๆ ใครก็รู้แล้วใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็หนูใกล้จะมาที่ประเทศไทยแล้วนะคะ นี่น้องเป็นผู้หญิงเวียดนามแต่ว่าน้องรักเมืองไทยมากๆค่ะ ฝากว่าทุกคนติดตามน้องอันอันด้วยนะครับผมน้องอันอันใกล้มาเยี่ยมประเทศไทยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะโชคดี
เอาล่ะเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆเป็นคลิปที่น่าสนใจใช่ไหมครับน้องอันอันนะครับบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามชาวเวียดนามในประเทศเวียดนามหลายๆคนนะครับพร้อมที่จะยืนเคียงข้างกับคนไทยนะครับไม่ไปไหนเพราะว่ากัมพูชานั้นทำตัวน่ารังเกียจนะครับกับสังคมโลกทำตัวน่ารังเกียจกับคนเวียดนามด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะปัญหาเรื่องอาชญากรรมปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์เนี่ยก็ทำให้หลายๆชาตินะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยกัมพูชาเนี่ยไม่ใช่มิตรประเทศแต่กลายเป็นมิจฉาชีพที่ค่อนข้างให้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงแล้วก็ไม่รู้ว่าจากนี้เนี่ยไปจนถึงเมื่อไหร่ชาวกัมพูชาหรือว่าประเทศกัมพูชาถึงจะกลับเข้าสู่ภาวะที่สามารถเป็นมิตรประเทศที่ดีให้กับหลายๆชาติได้อันนี้ก็ไม่รู้แน่เช่นเดียวกันนะครับชาวเวียดนามจึงพยายามที่จะบอกกับคนไทยว่าคนไทยเอ๋ยเวียดนามก็อยู่เคียงข้างคนไทยไปตลอดเป็นมิตรประเทศที่ดีนะครับโอ้โหฟังน้องอันพูดแล้วมีความรู้สึกดีไหมหัวใจฟูเหมือนกันเนาะ เพื่อนๆสามารถที่จะติดตามเรื่องราวนี้กันได้ต่อจากช่อง Today Variety นะครับเพราะว่าผมเดี๋ยวจะเอาบทวิเคราะห์ต่างๆของชาวเวียดนามเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังในคลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอยากให้เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นกันมาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับและหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอด้วยสำหรับคลิปนี้หมดเวลาหนึ่งเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ